อ่า สวัสดีนะครับ Berler เฟอร์นิเจอร์นะครับ ตอนนี้อยู่กันที่สมุทรปราการนะครับ สมุทรปราการ ให้ดูบรรยากาศข้างนอกกันก่อนนะครับ อันนี้โรงงานคุณลูกค้านะครับ ชื่อโรงงานกิจทวีทรัพย์ใช่ไหมครับพี่
ใช่ครับ
อ่า กิจทวีทรัพย์นะครับ ก็ทำเป็นโลจิสติกนะครับพี่ มีโลจิสติก
รับส่งสินค้า
รับส่งสินค้านะ แถว อ่าบาง
โซนสมุทรปราการ
โซนสมุทรปราการนะ บางพลี บางบ่อ บางปู ได้หมดเลย เป็นโลจิสติกขนส่งนะครับ อ่า ให้ดูโรงงานพี่เขาก่อน อ่า ฝนตกละ เดี๋ยว ไปดูข้างในกัน อันนี้เป็นบ้านนะครับ บ้านปลูกก็ พี่เขาไม่อยากเดินทางนะ
ครับ
เวลาไม่อยากเดินทางก็สามารถแบบนอนพักที่นี่ได้ บ้านน่ารักเลยนะครับ บ้านน่ารักเลยนี่ บรรยากาศข้างหน้าบ้าน วันนี้มาประกอบนะครับ ตู้เสื้อผ้าเป็นสไตล์วินเทจสีขาวนะ สไตล์วินเทจนะครับ สีขาว body สีขาว เนี่ยให้ดูกันก่อน นี่เป็นตู้เสื้อผ้าก็ขอขออภัยนะครับ มุมอาจจะ จำกัดไปนิดนึงนะ เดี๋ยวให้ดูกัน ตัวนี้เป็นตู้เสื้อผ้าสไตล์วินเทจนะครับ เป็นตู้เสื้อผ้าที่ ไม่ค่อยได้ไลฟ์ เรียกว่าไม่เคยไลฟ์เลยนะครับ ตัวนี้เป็นสไตล์วินเทจนะ หน้าบานสีขาวนะครับ นี่ตรงกลางนะ เป็นกระจกนะครับ เป็นกระจกเงาเต็มแผ่น ด้านล่างมีลิ้นชักนะครับ ดูเหมือนสองลิ้นชักนะ แต่จริงๆเป็นสามลิ้นชักนะครับ เดี๋ยวเปิดให้ดูนะ ดูจากข้างนอกไปข้างในนะครับ ตัวนี้ภายนอกไปภายในก่อน ความสูงของเขาอยู่ที่สองเมตรนะครับ ตัวนี้สูงที่สองเมตร หน้ากว้างหนึ่งเมตรสี่สิบ นะครับ สองเมตรคูณหนึ่งเมตรสี่สิบ body สีขาว ข้างบนมี solid นะครับ top เป็น solid อ่า แผ่นเดียวที่เป็น solid เท่านั้นนะครับ นอกนั้นเป็นสีขาวหมดเลย อ่า เดี๋ยวให้ดู body กันก่อนนะครับ ก็ขออภัยนะครับ มุมอาจจะจำกัดนิดนึงนะครับ ที่จัดวางมุมจำกัดนิดนึง ตัวนี้ก็ body สีขาวนะครับ สวยๆ อย่างนี้ นะ เป็นสไตล์วินเทจเลยดูเหมือนแบบเป็นตู้ย้อนยุคนะครับ เป็นตู้ย้อนยุคตู้วินเทจ มือจับเป็นลมทองนะครับ นี่เป็นงานลมทองนะ ดู antique นะครับ มือจับเท่ๆนะ งานลมทอง นี่ใครที่ชอบสไตล์วินเทจก็แนะนำนะครับ เล่นแบบนี้ได้ พวกหูจับมือจับนี่ก็เป็นสไตล์ลมทองหมดเลยนะ นี่สไตล์ลมทองอย่างนี้นะครับ ให้ดูแบบวินเทจนะวินเทจเท่ๆนะครับ ขาตรงนี้มีเล่น curve ด้านหน้านะขาเล่น curve นะครับขาด้านล่างเล่น curve เล่นระดับนิดนึง อ่า body สีขาวสวยๆแบบนี้ อ่าให้ดูด้านนอกก่อนแล้วเดี๋ยวไปเจาะด้านในให้เห็นกันอ่าเดี๋ยวผมถอยมาให้ดูเต็มๆสักนิดนึงนะครับ นี่เต็มๆก็จะประมาณนี้นะ นี่ประมาณนี้นะครับนี่ สไตล์วินเทจนะครับเล่นคิ้วเล่นอะไรกรอบบานนี่กรอบบานด้านหน้าบานเปิดที่เป็นสไตล์วินเทจหมดเลยแล้วก็มีบานเปิดตรงกลางให้นะครับหนึ่งบานเต็มๆอ่าใครที่ชอบนะตู้เสื้อผ้าสไตล์วินเทจก็มาแล้วนะครับสีขาวนะมีแค่ top เป็น solid top หนึ่งนะครับเดี๋ยวเปิดด้านในให้ดูกันอ่าเปิดด้านในนี่มือจับอย่างบอกนะครับเท่ๆเปิดให้ดูด้านในกันฟึบ ฟึบเปิดออกนะด้านในนะ อ่ามาดูด้านในกัน ด้านในด้านบนสุดนะครับชั้นบนสุดเป็น ช่องเก็บของขนาดใหญ่นะครับ ทะลุถึงกันนะช่องเก็บของทะลุถึงด้านนู้นเลยนะครับ หนึ่งเมตรสี่สิบเซนติเมตรนะครับช่องนี้หนึ่งเมตรสี่สิบเซนติเมตรก็ไว้ของได้ไว้กระเป๋าได้ช่องใหญ่ๆพับผ้าเก็บได้เครื่องนอนเก็บได้ของที่ไม่ค่อยได้ใช้งานก็พับเก็บนี่ทะลุไปถึงด้านนู้นเลยนะครับ พับเก็บไว้ด้านบนสุดอย่างนี้ได้นะครับ top บนสุดก็เป็นช่องเก็บของ floor ทะลุถึงกันเมตรสี่สิบถึงด้านนู้นเลย ถัดมาไล่ลงมาก็จะเป็นราวนะครับเป็นราวแขวนเสื้อนะมีราวแขวนเสื้อด้านบนนะครับแล้วก็ทิ้งนี่เมตรกว่านะครับยาวลงมาด้านล่างเมตรกว่าๆนะรับรองชายเสื้อไม่ติดแน่นอนนะครับทิ้งลงมาถึงเมตรกว่าๆด้านล่างอ่าด้านล่างก็มีลิ้นชักอย่างที่บอกนะลิ้นชักดูเหมือนสองลิ้นชักแต่จริงๆเป็นสามลิ้นชักนะ นี่ลิ้นชักด้านหน้าเหมือนสองนะครับอันหน้ามีหนึ่งลิ้นชักแน่ๆอันนี้ก็เป็นเป็นเหมือนหนึ่งลิ้นชักใหญ่นะแต่จริงๆก็เป็นสองลิ้นชักอ่าสองลิ้นชักไงเดี๋ยวเปิดให้ดู ฟึบนี่นะครับเปิดออกมาเป็น twin นะครับเป็นลิ้นชักแบบแฝด เปิดทีเดียวได้สองลิ้นชักนะครับเป็น twin นะครับ twin drawer เป็นสองลิ้นชักคู่นะหน้าบานทำหลอกหน้าบานมีหนึ่งบานแต่จริงๆข้างในซ่อนมีสองลิ้นชักเอาไว้เก็บ เครื่องใช้ต่างๆของส่วนตัวสบายๆเลยนะครับสองลิ้นชัก หนึ่งบานเป็น twin drawer คู่นะครับแบบนี้โอ้นี่เท่ๆนะ antique แล้วเท่ด้วยนี่ ด้านในก็ให้ดูกันนะครับ section แรกนะแขวนเสื้อกันเต็มๆ โซนแขวนเสื้อเต็มๆชายเสื้อยาวๆไม่มีปัญหาไม่ติดแน่นอน อ่ามาดูส่วนถัดไปกันเดี๋ยวปิดก่อนปุ๊บมาดูส่วนถัดไปนะครับ ส่วนประตูที่สามเปิดออกปุ๊บนี่ก็ด้านบนทะลุถึงกันอย่างที่บอกนะครับ floor ทะลุถึงกัน นะทะลุถึงด้านนู้นเลย ไว้ของใหญ่ๆใส่ของผ้านงผ้านวมผ้ายาวๆเก็บได้สบายๆนะครับชั้นบนเนี่ย แล้วก็มีราวแขวนอีกหนึ่งราวนะมีราวแขวนเสื้อเหมือนกันทิ้งชายยาวๆได้นะครับชุดแสกชุดเดรสกระโปรงนี่แขวนได้ยาวๆนะครับสำหรับคุณผู้หญิงนะแขวนได้ยาวๆตอนแรกสุดก็นี่เป็นลิ้นชักนะครับลิ้นชักอย่างที่บอกนะหนึ่งลิ้นชักของฝั่งนี้ปึ๊บ อ่า ฟังก์ชันการใช้งานก็สรุปเลยนะครับ เดี๋ยวเปิดให้ดู มี ราวแขวนเสื้อสองราวนะครับหนึ่งราวฝั่งนี้ อีกหนึ่งราวฝั่งนี้ ด้านบนเป็นชั้นเก็บของ flow ทะลุถึงกัน แล้วก็ด้านล่างมีสามลิ้นชักนะ ตรงนี้ มีสองลิ้นชัก อ่า นี่สองลิ้นชัก แล้วก็อีกหนึ่งลิ้นชักฝั่งนี้ นี่นะครับ ปึ๊บ เปิดให้ดูให้หมด อ่า นี่นะ ฟังก์ชันการใช้งานทั้งหมด ชั้นเก็บของ flow ทะลุถึงกัน ราวแขวนเสื้อหนึ่งราว ราวที่สองปึ๊บ ทิ้งชายยาวๆลงมา ตอนล่างพับผ้าเก็บได้ มีลิ้นชัก หนึ่ง สอง สาม สาม ลิ้นชักนะครับ body สีขาว อ่า นี่ให้ดู ให้ดูฟังก์ชันการใช้งานไปแล้ว มาดูความแข็งแรงกันบ้าง ปัจจัยการซื้อเฟอร์นิเจอร์ก็คือ สวยด้วย ใช้งานดีด้วย ตอบโจทย์การใช้งานด้วย แล้วก็ต้องแข็งแรงด้วยนะครับ สุดท้ายก็มาดูความแข็งแรงกันด้วย แข็งแรงเริ่มจากตอนบนก่อนเลย ตอนบน top หนานะครับ top ไม้หนาแผ่นเดียวตลอด อ่ะ มาดูกัน มีคานด้านหน้า หลายคนใช้ตู้เสื้อผ้า ตู้เสื้อผ้าชอบแอ่นตัวนะ พวกไอ้พวกเนี้ยชอบแอ่นตัวลงมา ตัวนี้มีคานรับนะครับ นี่มีแผ่นคานรับ มีแผ่นคานรับด้านบนนะ กันไม่ให้ top แอ่น ไม่ให้ top แอ่นมาติดประตู มีคานรับกลางไว้นะครับ รับกลางแล้วก็ถ่ายน้ำหนักลงมาที่แผ่นนี้ ถ่ายน้ำหนักลงมาถึงตอนล่าง ก็ป้องกันไม่ให้ตอนบนมันแอ่นแล้วติดตัว เดี๋ยวเวลาใช้งานไปส่วนใหญ่ชอบบอกว่าประตูปิดไม่ได้เพราะว่าตอนบนมันแอ่นตัว ตกลงมาแล้วก็มากดประตู ตัวนี้ก็หมดปัญหาเพราะมีคาน อ่า มีคานรองรับให้เลยนะครับ หนึ่งคาน แล้วก็ถ่ายน้ำหนักมาที่แผ่นกลาง อันนี้ไม้หนาๆนะ ถ่ายน้ำหนักมาที่แผ่นกลางลงล่าง มาดูตอนหลังกัน ตอนหลังมีคานรับนะครับ ตัวนี้ หนึ่งคาน สองคาน อ่า มีสองคานหลังรับนะครับ เป็นคานแนวขวาง รับน้ำหนักด้วย แผ่นหลังซอยเป็นสามแผ่นนะ แผ่นบน แผ่นกลาง แผ่นล่างนะครับ แผ่นกลางคู่นะ แผ่นหลัง แล้วก็แผ่นล่างด้วย อ่า มาดูส่วนของ บานพับกัน บานพับมีหนึ่งตัว สองตัว สามตัว สี่ตัว รุ่นนี้ให้บานพับมาบานละสี่ตัวนะครับ มีบานพับทั้งหมดสิบสองตัวนะ ในส่วนของบานพับ บานพับประตูทั้งหมดสิบสองตัวนะครับ รุ่นนี้ ปึ๊บ ปึ๊บ ปิดให้ดู อ่า ก็บอกถึงความสวยงาม ฟังก์ชันการใช้งานนะครับ มีราวแขวนเสื้อสองราว มีลิ้นชักสามลิ้นชักไปแล้ว มีช่องเก็บของตอนบนให้ ความสวยงามอีกรอบหนึ่งนะครับ ให้ดูกัน จะจะอีกสักรอบหนึ่ง นี่ความสวยงามก็ประมาณนี้นะครับ top ด้านบนเป็นสี solid นะครับ เป็นลายไม้ข้างบนเห็นแค่เป็นคิ้วไม้ด้านบนนะ เป็น top solid นะครับ หนาๆ ไล่ลงมาเลยก็เป็นพวกบานสไตล์วินเทจนะ มีกรอบบานนะครับ เหมือนกรอบหน้าต่างกรอบประตูนะ โชว์กรอบบานไม้นะ มีกรอบบานไล่ลงมาตรงกลางเป็นกระจกเงานะครับ ไล่ลงมาแล้วก็มาเจอกับลิ้นชักตอนล่างทั้งหมดนะครับ ขาเล่นระดับเล่น curve ด้านหน้าหน่อยนึง ก็ดูเท่นะครับ ดูเป็นวินเทจ art art เท่ๆ พวกนี้เก็บเอาไว้ก็ดูเท่นะ เก่าหมดแล้วก็ยังมีมนต์ขลังนะครับเฟอร์นิเจอร์สไตล์วินเทจแบบนี้ เจ๋งนะ ใครสนใจก็สามารถติดต่อเข้ามานะครับ Berler เฟอร์นิเจอร์นะ inbox มาได้เลย ถามว่าราคาเท่าไหร่ จัดไปโปรโมชั่นหมื่นหนึ่งถ้วนๆตัวนี้ หนึ่งหมื่น บาทได้ไปเลยนะครับ เมตรสี่สิบหน้ากว้างเมตรสี่สิบสูงที่สองเมตรนะ ได้แบบนี้ไปเลย หนึ่งหมื่น บาทเท่านั้นนะครับ ใครอยากได้นะ ราคานี้จะส่งและประกอบให้ฟรีนะ หนึ่งร้อยกิโลนะครับ ก็ หนึ่งหมื่น บาทถ้วนๆอ่ะให้ดูความงามกันด้านหน้าชัดๆนี่ตอนบนไล่ลงมาปุ๊บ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 ตอนกลางก็มาเจอกับมือจับนะครับ เท่ๆสไตล์วินเทจตอนล่างก็มีลิ้นชักเท่ๆเล่นระดับเล่น curve โชว์กรอบหน้าบานนะครับมีมีคิ้วนะมีพวกคิ้วหน้าบานอย่างเงี้ยมีคิ้วให้ มันก็จะดูแบบขลังๆนะดูเป็นวินเทจนะดูแบบเป็นกรอบสี่เหลี่ยมอยู่อ่าเท่ๆนะครับงานแบบนี้ อ่าสนใจก็ติดต่อเข้ามาที่ Berler เฟอร์นิเจอร์ได้เลยนะครับยินดีบริการนะแล้ววันนี้นะผมอ่ำจาก Berler เฟอร์นิเจอร์นะครับก็ต้องขอลาไปนะจบที่สไตล์วินเทจเท่ๆแบบนี้ขอบคุณคุณลูกค้าด้วยนะครับใครสนใจก็ inbox กันเข้ามาได้เลยนะครับโดยเฉพาะรุ่นนี้ก็ หนึ่งหมื่น บาทถ้วนนะจัดไป หนึ่งหมื่น บาทถ้วนๆจัดส่งหนึ่งร้อยกิโลนะครับกรุงเทพปริมณฑล วันนี้ลาไปก่อนนะครับสวัสดีครับ